ทศชาติชาดก เรื่องพระมหาชนก ผู้ยิ่งด้วยวิริยะบารมี ตอนที่ 22 จากตอนที่แล้ว พระโพธิสัตว์ก็เสด็จเข้าไปสู่พระนครชื่อถูนะ เพื่อภิกขาจาร ทรงได้เนื้อย่างที่สุนัขทิ้งไว้ ก็ดำริว่า อาหารชนิดนี้นะหาโทษมิได้ ชื่อว่าเป็นบังสุกุลบิณฑบาต แล้วก็เสวยเนื้อก้อนนั้นด้วยอาการสำรวม พระศรีวลีเทวีจึงดำริว่า ถ้าพระราชานี้นะ มีพระราชประสงค์ราชสมบัติ จะไม่พึงเสวยเนื้อก้อนนี้ซึ่งน่าเกลียด เปื้อนฝุ่น เป็นเดนสุนัข แต่พระองค์ไม่ได้ทรงรังเกียจ กลับเสวยอย่างสงบ บัดนี้นะ พระองค์จะมิใช่พระราชสวามีของเราแล้ว แต่ถึงกระนั้น พระนางก็ไม่อาจสละพระโพธิสัตว์ได้ ยังคงติดตามต่อไป พระโพธิสัตว์ ครั้นเสด็จต่อไป ได้เห็นนางกุมาริกา กำลังเอากระด้งฝัดทรายเล่นอยู่ ทรงเห็นที่ข้อมือของนางข้างหนึ่ง สวมกำไลสองอัน อีกข้างหนึ่งสวมอันเดียว ก็มีพระดำริว่า เราจะให้นางกุมาริกานี้ กล่าวให้สติพระเทวี จึงเสด็จเข้าไปถามกุมาริกาว่า กำไลข้อมือของเธอข้างหนึ่งนะมีเสียงดัง อีกข้างหนึ่งไม่มีเสียง ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นล่ะ นางกุมาริกาผู้มีปัญญา ทราบความประสงค์ของพระโพธิสัตว์ จึงกล่าวว่า ข้าแต่สมณะ เสียงเกิดจากกำไลสองอัน ที่สวมอยู่ที่ข้อมือของดิฉัน อีกด้านหนึ่งไม่ส่งเสียง เป็นเหมือนคนคนเดียว ย่อมสงบนิ่ง แต่ถ้ามีบุคคลสองคนย่อมวิวาทกัน คนเดียวจะวิวาทกับใครล่ะ ท่านนักบวช ท่านจงชอบความเป็นผู้อยู่คนเดียวเถอะ พระนางศรีวลีเทวี ได้พยายามติดตามพระมหาชนกไปทุกหนทุกแห่ง แม้จะถูกกุมาริกาซึ่งเป็นเพียงเด็กสาวชาวบ้าน ตำหนิว่า บรรพชิตน่ะ ไม่ควรเดินทางไปพร้อมกับสตรี เพราะอาจเป็นที่ครหานินทาได้ แต่ด้วยความรักมั่นในพระมหาชนก พระนางจึงไม่อาจตัดใจ พรากจากพระองค์ไปได้ พระมหาชนก จึงตรัสกับพระเทวีว่า แน่เทวี เธอได้ยินแล้วไม่ใช่หรือ นางกุมาริกาน่ะเป็นเพียงเด็กสาว ยังกล้ามาติเตียนเรา เพราะฉะนั้นน่ะ เราทั้งสองจงแยกทางกันเถิด เธอจงเลือกเอาทางหนึ่ง อาตมาก็จะไปอีกทางหนึ่ง เธออย่าเรียกเราว่าเป็นพระสวามีของเธอ และเราก็จะไม่เรียกเธอว่า เป็นมเหสีของเราอีก พระนางศรีวลีเทวีได้สดับแล้ว ก็ทรงทราบชัดว่า บัดนี้ คงไม่อาจติดตามพระสวามีต่อไปได้อีก จึงกราบทูลพร้อมกันแสงว่า ข้าแต่พระจอมชน พระองค์เป็นกษัตริย์สูงสุด จงถือเอาทางขวา ส่วนข้าพระองค์น่ะเป็นอภัพบุคคล จะถือเอาทางซ้ายเอง ครั้นกราบทูลแล้ว ก็ถวายบังคมพระโพธิสัตว์ แล้วเสด็จไปอีกทางหนึ่ง แต่ด้วยวิสัยของสตรี ผู้มีใจยังไม่มั่นคง ไม่สามารถจะกลั้นโศกาดูลไว้ได้ ก็เสด็จกลับมาอีก และได้ติดตามพระโพธิสัตว์เข้าสู่ถูนนครไป พระโพธิสัตว์เที่ยวบิณฑบาต เสด็จถึงหน้าบ้านของช่างศร ซึ่งกำลังเล็งดูลูกศรด้วยตาข้างหนึ่ง เพื่อดัดลูกศรให้ตรง จึงตรัสถามช่างศรว่า ท่านนายช่าง ทำไมท่านจึงหลับตาข้างหนึ่ง เล็งดูลูกศรที่คด ด้วยหางตาอีกข้างหนึ่ง ใช้ตาทั้งสองเล็งดูลูกศรไม่ได้หรือ ช่างศรผู้เรืองปัญญา ทราบความประสงค์ของพระโพธิสัตว์จึงทูลว่า ข้าแต่สมณะ การจะทำลูกศรให้ตรงนั้น ต้องอาศัยการเล็งดูด้วยตาข้างเดียวเท่านั้น เพราะดูสองตาอาจคลาดเคลื่อนได้ เหมือนมีสองคน อาจเกิดการวิวาทกัน คนเดียวจะวิวาทกับใครล่ะ ข้าแต่สมณะ เมื่อข้าพเจ้าลืมตาสองข้างพร้อมกัน ที่คดย่อมไม่ปรากฏ คือแม้ที่คดก็ปรากฏว่าตรง แม้ที่ตรง ก็ปรากฏว่าคด ดวงตาสองข้างต้องทะเลาะกันเองฉันใด แม้สมณะมีสองรูป ก็ฉันนั้น ย่อมทะเลาะวิวาทกันได้ ส่วนคนเดียวจะวิวาทกับใครล่ะ เมื่อช่างศร มองไปเห็นพระเทวี ผู้มีใบหน้างดงามดั่งเทพนารี จึงเตือนพระโพธิสัตว์ว่า ท่านผู้ใคร่ต่อสวรรค์ ท่านจงชอบใจการอยู่คนเดียวเถอะ ธรรมดาสมณะทั้งหลายนะ ย่อมจะไม่พาแม้น้องสาวเที่ยวไป ทำไมท่านจึงพาภรรยา ซึ่งรูปงามดุจเทพอัปสรเที่ยวไปด้วยเล่า ท่านจงเที่ยวไปแต่ลำพังผู้เดียวเถอะ เมื่อกล่าวกับพระโพธิสัตว์อย่างนี้แล้ว ก็นั่งทำงานของตนต่อไป พระโพธิสัตว์ครั้นสดับแล้ว แม้จะทรงสงสาร เห็นใจพระนางศรีวลีเพียงใด แต่ก็ทรงข่มพระหฤทัย หันมาตรัสกับพระนางว่า ดูก่อนน้องหญิง เธอได้ยินแล้วมิใช่หรือ ช่างศรเป็นเพียงสามัญชน ยังกล้ามาตำหนิเราได้ นางผู้เจริญ เราทั้งสอง จงแยกทางกันตรงทางสองแพร่งนี้เถิด ต่อไปนะ เธออย่าเรียกเราว่าเป็นพระสวามี และเราก็จะไม่เรียกเธอว่าเป็นมเหสีอีก พระนางศรีวลีเทวีนั้น ทรงเหนื่อยล้าอ่อนแรงลงทุกขณะ แม้จะทรงติดตามวิงวอนอย่างไร ก็ไม่ได้รับกำลังใจตอบเลยแม้เพียงนิดเดียว แถมยังถูกพระโพธิสัตว์ตรัสห้ามปราม อย่างไม่ใยดี ถึงกระนั้น ก็ไม่อาจตัดพระทัยจากพระสวามีได้ ยังคงเสด็จติดตามอยู่เหมือนเดิม แม้มหาชนก็ตามเสด็จพระองค์ไป ทุกหนทุกแห่งเหมือนกัน เมื่อเดินทางเข้าสู่ป่าใหญ่แห่งหนึ่ง มีแนวป่าเขียวชอุ่ม พระโพธิสัตว์ ทรงนึกถึงความเพียรที่พระองค์เคยทำในท้องมหาสมุทร ว่าที่ทรงได้ครองราชย์ ก็ด้วยความพยายามอย่างไม่ลดละ และการออกบวชในครั้งนี้ ก็จะใจอ่อนด้วยสงสารพระเทวี จนเป็นเหตุให้คลายความเพียรไม่ได้ เมื่อทอดพระเนตรเห็นหญ้ามุงกระต่ายอยู่ข้างทาง จึงทรงก้มลงถอนหญ้ามุงกระต่ายนั้นขึ้นมา แล้วตรัสเรียกพระเทวีให้เข้ามาใกล้ๆทรงยื่นคำขาดว่า น้องหญิงศรีวลีผู้เจริญ หญ้ามุงกระต่ายซึ่งเราถอนขึ้นแล้วนี้นะ ไม่อาจสืบต่อกันได้อีกฉันใด การอยู่ร่วมกันระหว่างเธอกับฉัน ก็ไม่อาจสืบต่อได้อีกฉันนั้น เพราะฉะนั้น เธอจงอยู่ผู้เดียว ฉันก็จะอยู่ผู้เดียวเหมือนกัน เมื่อพระเทวี ได้ทรงฟังพระโอวาท พร้อมทั้งยื่นคำขาดเช่นนั้นแล้ว ก็ทรงรู้สึกเศร้าพระหฤทัย อย่างหาที่เปรียบมิได้ รู้ว่าบัดนี้ พระนางจะไม่มีโอกาส อยู่ร่วมกับพระมหาชนกราชอีกแล้ว เพราะตลอดเวลาที่ทรงติดตามมา ไม่เคยทรงได้รับความชุ่มชื่นใจตอบ แม้เพียงสักครั้งเดียวเลย จึงทรงร่ำไห้จนหัวใจแทบแตกสลาย พระนาง ถึงกับหมดสติล้มลงที่หนทางใหญ่นั้น พระโพธิสัตว์ทรงทราบว่า พระนางถึงวิสัญญีภาพไปแล้ว แม้จะทรงสงสารพระนางเพียงใด แต่ก็ทรงตัดใจด้วยดำริว่า ช่วงเวลานี้ จะแสดงความสงสารเห็นใจอะไร ไม่ได้อีกแล้ว จำต้องตัดอาลัยให้สิ้น เดี๋ยวข้าราชบริพาร ก็จะช่วยเยียวยาพระนางเอง ดำริชนี้แล้ว ก็ทรงรีบก้าวพระบาทเสด็จเข้าป่าไป โดยไม่เหลียวหลัง เมื่อพระนางศรีวลีเทวี ได้รับการนวดเฟ้นจนรู้สึกตัวขึ้นมา ก็ทรงร้องเรียกหาพระมหาชนก ด้วยความอาลัยอาวรณ์ ตรัสถามทางที่พระองค์เสด็จไป เนื่องจาก หมู่อำมาตย์ไม่ได้ติดตามพระองค์ไป จึงไม่มีใครทราบ แม้ว่าพระนางจะรับสั่ง ให้เที่ยวค้นหาอย่างไร ก็ไม่มีใครพบพระโพธิสัตว์อีก เมื่อทรงเห็นว่าหมดหวังแล้ว พระนางก็ทรงร่ำไห้อีกเป็นเวลานาน เมื่อคลายเศร้าโศกแล้ว ได้ทรงให้สร้างพระเจดีย์ ตรงที่พระโพธิสัตว์ประทับยืน ทรงทำการบูชาด้วยของหอมและดอกไม้ เสร็จแล้ว จึงเสด็จกลับกรุงมิถิลา ฝ่ายพระบรมโพธิสัตว์ ได้เสด็จเข้าป่าหิมพานต์ ตั้งพระทัยมั่น เจริญสมาธิภาวนา ภายใน7 วันเท่านั้น ก็สามารถทำอภิญญาและสมาบัติให้เกิดขึ้น แล้วก็ไม่เสด็จกลับพระนครอีก จนตลอดพระชนชีพ ฝ่ายพระนางศรีวลีเทวี เมื่อเสด็จกลับพระนครแล้ว โปรดให้สร้างพระเจดีย์อีกหลายองค์ คือตรงที่พระโพธิสัตว์ ตรัสกับช่างศร ตรงที่ตรัสกับนางกุมาริกา และตรงที่เสวยเนื้อ ซึ่งสุนัขคาบมาทิ้ง ตรงที่ตรัสกับมิคาชินะดาบส และตรัสกับนารทดาบส ได้ทำการบูชาด้วยของหอมและดอกไม้เป็นต้น หลังจากนั้น ก็ทรงทำการอภิเษกพระราชโอรส ขึ้นเป็นพระราชาองค์ต่อไปณพระราชอุทยานอัมพวัน แล้วพระนาง ก็ได้ทรงทำตามคำแนะนำของพระมหาชนก ด้วยการออกผนวดเป็นดาบสนี ประทับอยู่ในพระราชอุทยานนั้น ทรงทำกสิณบริกรรม จนได้บรรลุฌานสมาบัติ เมื่อละโลกไปแล้ว ก็ได้บังเกิดในพรหมโลก ฝ่ายพระโพธิสัตว์ ก็ไม่เสื่อมจากฌาน เมื่อละสังขารแล้ว ก็ได้เข้าถึงพรหมโลกเช่นเดียวกัน พระบรมศาสดา ครั้นตรัสเล่าอดีตชาติของพระองค์จบลง ได้ทรงประชุมชาดกว่า ท้าวสักกะเทวราชในครั้งนั้น ได้มาเป็น พระอนุรุทธะ มหาพราหมณ์ทิสาปาโมก ได้มาเป็น พระมหากัสสปะ นางมณีเมขลาเทพธิดาผู้รักษาสมุทร ได้มาเป็น อุบลวรรณาภิกษุณี นารทดาบส ได้มาเป็น พระสารีบุตร มิคาชินะดาบส ได้มาเป็น พระมหาโมคคัลลานะ นางกุมาริกา ได้มาเป็น นางเขมาภิกษุณี ช่างสอน ได้มาเป็น พระอานนท์ ราชบริษัทที่เหลือ ได้มาเป็นพุทธบริษัท ศรีวลีเทวี ได้มาเป็น พระมารดาของพระราหุล ทีคาวุกุมาร ได้มาเป็น พระราหุล พระชนกพระชนนี ได้มาเป็นมหาราชสักยสกุล ส่วนพระมหาชนกราช คือเราตถาคต เราจะเห็นว่า พระโพธิสัตว์ทั้งหลาย ท่านมองเห็นโลกและชีวิต อย่างถูกต้องตรงตามความเป็นจริง จึงไม่มีความเยื่อใยในเบญจกามคุณทั้งหลาย เพราะท่านมีดวงปัญญาบริสุทธิ์ และเคยผ่านชีวิตในสังสารวัฏมายาวนาน จึงรู้ว่า พระนิพพานเท่านั้น ที่เป็นเป้าหมาย พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด จึงมีความเพียรพยายามอย่างไม่ลดละ ที่จะไปให้ถึง เพราะฉะนั้น เราทั้งหลาย เมื่อตระหนักถึงความเป็นจริงของชีวิตว่า เรามีความตายเป็นที่สุด จะพ้นความตายไปไม่ได้ และบุญเท่านั้น ที่เป็นที่พึ่งของเรา ในวัฏสงสารอันยาวไกล จึงไม่ควรหลงเพลินจนเกินเหตุ จงมองให้ไกล ถึงประโยชน์ในภพชาติเบื้องหน้า แล้วตั้งใจทำความดีทุกอย่างให้สุดชีวิต เพื่อบ่มบารมีของเราให้เต็มเปี่ยมบริบูรณ์ โดยเฉพาะในวาระบุญใหญ่ อันใกล้จะถึง ในวันเสาร์ที่ 22 เมษายน พุทธศักราช 2549 นี้ จึงขอเชิญท่านผู้มีบุญ ซึ่งมีน้ำใจ ประดุจพระโพธิสัตว์ทุกท่าน มาสร้างมหาทานบารมี ให้เต็มอิ่ม ด้วยการสร้างองค์พระธรรมกายประจำตัว เพื่อประดิษฐานภายในพระมหาธรรมกายเจดีย์ และถวายสังฆทาน แด่คณะสงฆ์จากหมื่นอาราม สั่งสมบุญสร้างบารมี ที่สำคัญยิ่ง เพื่อเป็นที่พึ่งติดตัวเราไป